ว้าย
อ่ะน้องเมดน้องเมด
มันกินมันกิน
น้องเมดน้องเมดกินเลย
เอาเลย
อ๋อ ไอ้ดำดำ
ข้อหนึ่งก่อนข้อหนึ่งกินก่อน
ไม่กล้ากินอ่ะน่ากลัว
ลองกินเลย
กินได้เหรอ
กินได้เลยค่ะ
วันนี้มาตักปลาหมึกครับมาโชว์หน่อย ให้ดูหน่อย นี่ครับนี่ครับ ปล่อยก่อนปล่อยก่อนเดี๋ยวเอา เดี๋ยวต้องเอามุมนี้ ปึ๊บ นี่เลย โอ้เอาของใคร
ของน้องเมด
อันไหนอ่ะ
ของน้องเมดอันไหนอ่ะ
นี่เหรอ
อันนี้เปล่า เดี๋ยวนี้ของพ่อหนึ่ง ใส่เลย
แล้วโดนไม้อันนี้มันไม่ไอ้นั่นเหรอ
อดทน
เอา
ยังเลย อุ้ยมันดีดดีดอุ้ยมันดีดมันดีด อายไข่เดียว อยากลองตักอ่ะ
ยาก
เอาไหมเอายัง
ยัง
เฮ้ย มีใครเอาไหม ยังอ่ะตอนนี้มันดีดอยู่
กระโดดกระโดด
ตอนนี้มันดีดอยู่แล้วต้องเห็น ลองมันไว้ก่อน นู่นไหน แล้วก็จะวิ่งมาก็จะเจอภูเขา